โอ้
ใส่ผ้าขนหนูผืนเดียว
นี่ครับ เจอเจ้าของรถแล้วครับ ของรถที่เขาเด็กมาทิ้งไว้บนรถครับ นี่ครับ ลุงแกครับ
รถบักหนึ่งก็จอดนำกัน บักเก๋ก็จอด รถจอดนำกันอยู่สามคันเลี้ยง
เขาว่าจังได๋ก็ เขาว่าตำรวจเขาว่าถ้าเกิด
ตำรวจว่ากะให้เขาตามหาแม่มันก่อน
อ๋อ
ถ้าบ่เจอหรือว่ามันบ่รับผิดชอบบ่หยังกะ เจ้าเป็นคนแรกที่สิมีสิทธิ์ขอเลี้ยงได้คันอยากเลี้ยง
อ๋อ น่ะ
แต่ว่าเขาก็สิเบิ่งสถานะการ
ครับผม ของ
เงินการ
คุณลุงก่อน ใช่ เขาต้องเช็ค เขาต้องเช็คเบิ่งก่อนแม่นบ่
เช็คว่าเฮาสิเลี้ยงได้ไหวบ่ แต่ว่าก็บอกเพิ่นว่า โอ้ย ผมเลี้ยงไม่ไหวแล้ว ซั่นน่ะ ไม่ไหวได้ไง ในเมื่อเขาเอาโชคมาให้คุณขนาดนี้ ว่าซั่น นี่มันโชคใหญ่นะ เขามาให้คุณนะ ว่าซั่น ก็มันก็สิเที่ยวไปเที่ยวมาสามสี่รอบ
แม่น
เดี๋ยวเอาลูกมาไว้น่ะ ให้บ่มีคนซะก่อน เพราะว่ารถมันจอดอยู่หน้าบ้านก็เห็น
เนี่ยครับ
หน้าบ้าน
แม่น แม่น เห็นอยู่ บ่ รถแกจอดอยู่ข้างถนนครับ จอดอยู่นั่น
ตรงข้ามแอร์พอร์ตลิงก์มักกะสันเนาะ
ครับผม
จอดไปทุกมื้อ เข้ามาตี 2
ลุงแกมีสิทธิ์ครับ ถ้าแกนั่นก็มีสิทธิ์เลี้ยง
ตำรวจว่าให้ไปไอ้ลงบันทึกไว้แล้วก็บาดนี้ก็ถ้าบ่ตามบ่เจอก็ไปติดต่อเอาอยู่โรงพยาบาล ให้ใช้สิทธิ์นี่ว่าเป็นคนเจอคนแรก
คนแรก
อยู่รถเจ้าของ สามารถสิเลี้ยงได้ เลี้ยงไว้ เขาก็สิมอบให้เลยทั้งโรงพยาบาล เพราะว่ามีใบบันทึกจากตำรวจ
โอ้ ครับผม
ร้อยเวรเพิ่นว่า
แต่ก็เบิ่งสถานการณ์ไปก่อน
เออ แต่ตอนนี้หมอเขาก็กำลังดูแลมันอยู่ โอ้ เก่ง
น้อยๆ นั่นบ่
น้อยๆ นั่นเก่ง ขาดีดแน่งๆ ยังเนาะของ
ประมาณได้จักมื้อแล้วคลอดเนี่ย
คลอดได้ 3-4 ชั่วโมงนั่นล่ะ
ฮะ
คลอดประมาณตี 2 ตี 3 แล้วเอามาไว้รถตี 4 ตี 5 แม่
คลอดคืนนั่นเลย
คลอดแล้วเอามาเลย หัวยังเปียกๆ อยู่ สะดือยังสดๆ อยู่เนาะ
โอ้ เขาเพิ่งหนีบนั่นเลย ยังกะหนีบ คลอดอยู่โรงพยาบาลบ่ หรือมันตัดเอง
แล้วมันนี่คลอดอยู่ หลุดอยู่ไสแล้ว มันจะเอามาอยู่หม่องมันอยู่หรือบ่จักแหละ คลอดอยู่ห้องน้ำบ่จักแล้ว มันจะเอามาวางไว้อยู่คือลูกแมวนี่
ผ้าขนหนูวางไว้นี่ครับ บางหนึ่งมันว่าได้ยินแต่เสียงแต่
คือแมว
ตี 5 หรือแต่ช่วงเช้า 7 โมงเช้า
เขาก็วางซั่นล่ะ เขาว่ามันแมวฮ้อง เขาเลยย่างไปส่องมึงอยู่รถ เอ้า มันเล็กน้อยพุ่น บัดนี้ตอนข่อยออกมา ข่อยว่าโทรแจ้งตำรวจกับแจ้งพยาบาลมารับ มันก็บ่ไห้บ่หยัง เงินแนวแนวอยู่บ่ไห้ เอ้า มันก็ยังฮู้จักความแท้นี่น้อยนี่
แล้วมันก็บ่ไห้ มันก็ยังอันนั้นอยู่เนาะ เขามาเอามันยังแอหน่อยหนึ่ง
บ่ไห้บ่หยัง อ้าปากงาบงาบอยู่
ที่แรกเขาว่ามันอันนั้น เลือดไอ้นั่นบ่หันติดน้ำมัน
เออ
โอ้
ยังสดๆ อยู่ ลุง เขามีผ้าขนหนู มีผ้าห่มอะไรไหม มีผืนเดียว เดี๋ยวคลุมให้เขาด้วย เดี๋ยวเขาหนาว ก็เอาคลุมให้มัน ห่อตัวให้มัน เพราะว่ามันตอนที่แรกมันเปิดหน้าเอิกมันบ่ล่ะ เอามันหยันเล็กน้อย มันหยัน ไม่ผู้ใดเบิ่ง เนี่ย นี่ มันมาคลุมไว้ มาคุ้มให้มัน ที่แรกมันเปิดหน้าเอิก
นี่ครับ
มันเปิดแบบอาซาเลยที่แรกนะ เจ้าของอัน
นี่ครับ เจ้าตัวที่เขาเอาเด็กมาไว้ครับ
เนี่ย ตอนพ้อใหม่ๆนี่ เจ้าของไปพ้อใหม่ๆเลยนี่
ครับ
ยัง
ตอนแกตอนแกเจอใหม่ๆนะครับ
สดๆเลยนี่ ตอนใหม่ๆยังแอแล่อยู่ ยังหน้าอกยังเปิดอาซาอยู่นี่
โอ้ แต่มันสมบูรณ์แฮงเนาะ
พยาบาลเลยว่า เออ มันแข็งแฮง โอ้ย แข็งแฮง โตยาวขาวดังโด่งเนาะ ของลูกพวกพม่า พวกอันนั้นนะ พวกพักอยู่ไมอามี่ พวกพม่า อ๋อ โรฮิงญาบ่หรือหยัง พวกพม่าอินเดียนะ ติดอินเดียนั่นนะ
เออ ดูครับ
เป็นตาแพงมึงเนี่ย ดังมันจมูกโด่งขาวยาว เนี่ย มันสดๆอยู่สะดือมัน ดีตัวแมว แมวอีสม มันสินอนอยู่นี่ มันบ่อัน
แมว มาอัน มาแมวไปเฝ้าให้พอดี
เออ อีสมมันก็เห็นไฟมันกระโดดหนี ก็นอนอยู่หั่น แมวไปรถจอดตี 2 มันสิมานอนอยู่เบาะรถคู่มื้ออีสม
โอเคครับ นี่สัมภาษณ์เจอเจ้าตัวแล้วครับ เจ้าของรถครับ
เลขรถห้าอยากวัดดวงไปก็ได้
เนี่ยครับ
ทะเบียน
ดวงใครดวงมันครับ ครับ
มื้อ 14 ค่ำซะด้วยนะ มื้อวันพระด้วยนะ เอามาให้เนี่ย เลขก็ 1450 นะ
โอเค คลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับ
ตำรวจบอกว่า โอ้ ดวงแข็งนะ เด็กคนนี้เกิดวันอังคารมาสั่น ของวันอังคารเนาะ ก่อนให้ตำรวจไปเบิ่งกล้องนะ มันเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่สี่รอบ
โอเคครับ บ๊ายบายครับ